สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้มีงานบุญมหาสังฆทานครับบ้านหนองแสง เจริญพัฒนาตำบลโพนงามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานี ด้านหลังครับ เป็นโรงทานบรรยากาศการเตรียมโรงทานของบ้านแอดมินเองนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาเข้าไปชมบรรยากาศการเฮ็ดโรงทานครับ ครับ
ใครมาเอาหักหัก
เฮ็ดกอยกอยหนึ่ง
มาจัก ก้อยโอ้ย ก้อยหนึ่งเขาบอกยังก็บอกไปน้ำเขา มาเอามันว่าอันเขาใส่เงินไหวหักแต่มันเบาเนี่ย
มีก้อยหนึ่งแล้วก็ข้าวปุ้นน้ำยา
บ่ได้ใส่โอ้นานกูกันกระปุ่นน้ำยาน้ำ
ข้าวปุ้นน้ำยา ได้บ่หาแต่เสาเลยบ่เนี่ย
จังไดแล้วมันอยากบักหา
จะเป็นดาเก่งเนาะยายหน่งเนาะ
เรียนได้เลยบอก ติดมาก็
นี่ครับทีมงาน อันนี้กำลังงานผักบุ้ง
เสื้อใหญ่แท้
แซ่บอยู่บ่ใช่ผักบุ้งอันข้าวปุ้นนี่
แซ่บผักใส่หน่อยช่วยหน่อยลงกว่านั้น
มันใหญ่โพดน้อยๆซ้ำนี่ละซ้ำนั่นละ
เออหน่อยสักผักบุ้งแห้ง
นี่เป็นข้าวปุ้นซ่าวครับเฮ็ดเมื่อวานแรงจัดเป็นมื้อเป็นมื้ออันนี้ก็ก้อยมีซ้ำนี่บ่
ย่างอยู่ค่ะ
ยังอยู่บ่ทันสุกอยู่
ถาดสองถาด
ผัดมาม่าก็เฮ็ด
ก้อยบ่ก้อยแม่หนึ่ง
นี่ครับ นี่น้ำยาข้าวปุ้น อันนี้ก้อยหนึ่งก้อยนี่จักโลแม่นี่ก้อยจักโลค่ะ6-7 โลเกือบ10 โลอยู่ครับก้อย ไปเฮ็ดบุญมหาสังฆทานน้ำกันเด้อพี่น้อง อันนี้ยังล่ะกระปู นี่กระปูอันนี้ปูขนปูหิน
ไปลงทานอยู่กับปู
เนาะ
อันนี้นะ
ถ้ามีคนกินก็สิเอาไป
ห่วยกินโพดคอยละสิไปเอากับปูไปร้าน
นี่ครับนักล่าลงทาน
เดี๋ยวไปหลังอีกก็
ที่ด่างให้อย่างไร
ฮะที่ด่างแล้วค่อยเทใหม่ก็ได้
เบิ่งยายแก้วยายแก้วเราเฮ็ดกำลังคั่นน้ำกะทิครับ แม่ครัวของเรา มาแต่เช้าเลย
บ้านข้าวปุ้นโรงทานกับบ่มีหยังมีแต่ข้าวปุ้นเพราะว่าบ้านข้าวปุ้นเด้
มาได้เม่นขายข้าวปุ้น
อืม
ก็ต้องเฮ็ดข้าวปุ้นครับ
เราจะมีสองอย่างนะคะ ของเราก็จะมีเอ้ยสามก็จะมีขนมจีนน้ำยากะทิไก่เนาะยายเนาะแล้วก็จะมีกล้อยที่นี่จะกล้อยแล้วก็จะมีผัด
ดีๆก้อย
จะมีผัดมาม่านะคะ
เอาผัดมาม่ายังไม่เสร็จ
ค่ะ
ค่ะ
ป้ายัง